ฮ่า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  คุยกันประจำวัน คุยกันประจำวัน
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการคุยกันประจำวัน ช่วงนี้รึหนูมาแทน เพราะพี่ตั๊กไม่สะดวก ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้มีสาระดีนำมาฝากกันค่ะ จะเป็นอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า สาระความรู้และเปิดความเข้าใจ
แพทย์ยกเคสเตือนสองเมนูอาหาร หากทานซ้ำกันบ่อยครั้ง เสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน พบป่วยยกครัว แพทย์ผู้เชี่ยวชาญในไต้หวันยกเคส ครอบครัวได้รับวินิจฉัยป่วยโรคเบาหวานยกครัว หลังซักประวัติ พบทั้งครอบครัวทานสองเมนูนี้เป็นประจำสามมื้อต่อวัน ส่งผลให้เกิดความไม่สมดุลทางโภชนาการ เป็นสาเหตุให้เกิดโรคดังกล่าว โดยแพทย์หยาง ซีเฮวิน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ครอบครัว โพเคสคนไข้ป่วยโรคเบาหวานทั้งครอบครัว พร้อมเตือนให้ระวังเรื่องอาหารการกินในแต่ละวัน หลังซักประวัติคนไข้พบว่าทั้งครอบครัวจะทานข้าวผัดและบะหมี่ผัดสามมื้อต่อวันเป็นประจำ และมักจะเติมซอสพริกกับซีอิ๊วอยู่เสมอ ส่งผลให้เกิดความไม่สมดุลทางโภชนาการ ซึ่งในทางกลับกัน ส่งผลต่อสุขภาพของพวกเขา แพทย์รายนี้ได้อธิบายว่าอาหารทั้งสองอย่างนี้หากทานโดยไม่มีเครื่องเคียงและโปรตีนผลที่ได้ก็คือน้ำตาลในเลือดจึงพุ่งสูงถึง สี่พันห้าร้อย มกดลอย่างรวดเร็วประกอบกับโซเดียมในซอสนั้นจะเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะขาดน้ำและอาจนำไปสู่ภาวะน้ำตาลในเลือดสูงและเกิดความดันสูงได้อย่างง่ายดายนี่เป็นภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงของโรคเบาหวานอาร์ตวรทิเสมินภาพประกอบสำหรับอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงอาจทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินและกลุ่มอาการเมตาบอลิซึมซึ่งนำไปสู่โรคเบาหวานความดันโลหิตสูงและโรคอ้วนในที่สุดพร้อมเน้นย้ำว่าตราบใดที่คุณรู้วิธีรับประทานอาหารที่ถูกหลักอนามัยและตรวจพบสาเหตุของปัญหาได้ตั้งแต่เนิ่นๆคุณก็สามารถกลับมาสุขภาพดีได้อีกทั้งแพทย์ยังเตือนทุกคนว่าเมื่ออายุเพิ่มขึ้นอัตราการเผาผลาญลดลงการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมและการขาดการออกกำลังกายจะทำให้ภาวะดื้ออินซูลินเกิดขึ้นได้มากขึ้นซึ่งไม่เอื้อต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและจากนั้นก็พัฒนาไปสู่โรคเบาหวานอาร์ตวรทิเสมินอย่างไรก็ตามจากข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการโรคเบาหวานเป็นหนึ่งในสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประเทศและจากสถิติของบริการสุขภาพแห่งชาติพบว่ามีผู้ป่วยโรคเบาหวานทั่วประเทศประมาณสองล้านคนและยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องถึง สองหมื่นห้าพัน รายทุกปีโดยมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานเกือบ หนึ่งหมื่น รายภาพประกอบทั้งนี้แพทย์หยางซีเฮวินเสนอวิธีแก้ภาวะดื้อต่ออินซูลินง่ายๆแค่สามวิธีคือปรับการเลือกการรับประทานอาหารควรลดการบริโภคคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการขัดสีและเพิ่มการบริโภคอาหารที่มีเส้นใยสูงและไขมันที่ดีต่อสุขภาพรวมถึงการออกกำลังจะช่วยปรับปรุงความไวของอินซูลินได้นอกจากนี้ควรควบคุมความเครียดและนอนหลับให้เพียงพอนั้นมีส่วนช่วยให้อินซูลินทำงานเป็นปกติขอบคุณข้อมูลจากสิริรัตน์น่ารักค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับสาระดีดีที่นำมาฝากกัน หวังว่าคงจะชอบกันนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีไปยังเพื่อนเพื่อนบ้านแดงกับเพื่อนเพื่อนบ้านฟ้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอนำรายการลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้ามีโอกาสนะ สวัสดีค่ะ